กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดับอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับหวยรัฐบาลนะครับ อาจารย์คำนวณนะครับ อาจารย์คำนวณนะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักห้ารองให้หลักเจ็ดนะครับ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสอง ลองนะครับไปหลักเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหก นะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม หก สอง เจ็ด สอง สี่ ห้า สอง สาม หก หก สอง เจ็ด สอง สี่ ห้า สอง สาม หก เน้นนะครับ เน้น สอง ห้า สาม นะครับ สอง ห้า สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์คำนวณนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับ แอดเจนนะครับ แอดเจนนะครับ ชุดเน้นบนนะครับ ชุดเน้นบนนะครับ สามตัวนะครับ ให้มานะครับ ท่านผู้ชม ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สองตัวบนนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ กันล่างด้วยนะครับ ท่านผู้ชม กันล่างด้วยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเจนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี้นะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสี่นะครับ สี่ล่างนะครับ สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ หมานๆเฮงๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับ กราบสวัสดีครับ